ก็กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Whiteandblack นะฮะวันนี้ก็เราจะมาจัด tier list Roblox The Hunt นะฮะ โอเคนะฮะ เรามาเริ่มจัด tier list กันเลยนะฮะ ว่ามี map อะไรบ้างนะฮะ เรามาเริ่มจาก map แรกกันเลยนะฮะ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด นะฮะ เป็น map ที่เด็กๆทุกคนต้องรู้จัก map นี้ เพราะมันดังเด็กๆก็จะรู้กันอยู่แล้วนะฮะว่า map นี้คือ map อะไรนะฮะ ก็ไม่ต้องอธิบายนะฮะ ซึ่ง Event The Hunt เนี่ยของ เอส ซี พี สามศูนย์ศูนย์แปด เนี่ย ก็คือให้เราไปกดไอคอมพิวเตอร์หนึ่งแล้วมันก็จะให้ quest มาในตอนที่เราอยู่ตอนกลางคืนนะฮะพอถึงตอนกลางคืนเนี่ย มันจะมี quest ขึ้นมาให้เราทำก็มันจะสุ่มเอานะฮะว่าเป็น quest อะไร ซึ่งเอ่อบาง quest ก็ยาก บาง quest ก็ง่าย บาง quest ก็ง่ายแต่หายาก เช่นแบบว่าเอ่อหาขวดน้ำสามอัน ผมจำไม่ได้แล้วหาขวดน้ำกี่อันเลยเอาเป็นว่าผมได้ quest ไอหาขวดน้ำอะแต่ว่าหาไม่เจอสักทีอะไม่รู้ว่ามันหายไปไหนนะฮะ เอาเป็นว่า เอส ซี พี สามศูนย์แปด ผมให้ tier เอ่อ ง่ายแต่ใช้เวลานะฮะ คือมันง่ายแต่มันใช้เวลานะฮะ โอเค map ต่อไปนะฮะ map อูไม่ใช่ไม่ใช่ map อาวูนะ จริงๆมันคือ werewolf นะ ก็ map นี้นะฮะ คือ map ที่เอ่อมันจะคล้ายๆแบบว่าเหมือน Murder Mystery อ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบหมาป่านะ จะมีคนนึงเป็นหมาป่า อีกคนนึงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ hunter เปล่า ไม่แน่ใจ เอ่อ อีกคนนึงก็เป็น innocent อะไรอย่างเงี้ย วิธีการได้ badge the hunt เนี่ยก็คือเราจะต้องเก็บไข่ ซึ่งไข่เนี่ยมันจะเกิดตาม map มันเกิดแค่ฟองเดียว และคุณต้องแย่งกันเก็บ ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็น werewolf เนี่ย แล้วคุณไปเก็บไข่เนี่ย คุณมีสิทธิ์ที่จะได้แบตสูงมาก เพราะว่าคุณก็แค่เดินเนียนๆ แล้วรอเวลาหมดก็ได้แบตแล้วง่าย แต่ว่าถ้าคุณเป็น innocent เนี่ย คุณก็ต้องมาระวังเรื่อง werewolf นะฮะ ก็คือหมาป่าเนี่ย บางทีก็มีคนเดินมาหาคุณแล้วแบบแปลงร่างเป็นหมาป่าแล้วก็ฆ่าคุณตายแล้วก็แย่งไข่จากคุณอะความยากก็น่าจะประมาณอ่ากลางๆนะฮะ ผมคิดว่าสำหรับผมนะ คิดว่ากลางๆ แต่ตอนนั้นผมโชคดีผมเป็น werewolf แล้วเจอไข่ ก็เลยแบบว่าได้แบบแบบ easy นะฮะ โอเคฮะ map ต่อไป map ต่อไปนะครับเป็น map Adopt Me นะฮะ Adopt Me เนี่ยจะบอกให้ว่าเป็น map ที่หลายๆ คนรู้จักกันนะฮะ ว่า map Adopt Me เนี่ยเป็น map ที่เป็น map เลี้ยงสัตว์นะฮะ ซึ่งก็ทุกคนก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า gameplay มันเป็นยังไงนะ ส่วน Event the Hunt เนี่ยก็ค่อนข้างง่ายนะ เพราะฉะนั้นเราก็เอามาไว้ตรงนี้เลยนะฮะ map ต่อมานะเอ่อชื่อว่าอะไรนะเอ่อ Anime Dimension Simulator เปล่าใช่ไหมแป๊บนึงนะฮะท่านผู้ชม โอเคฮะ Anime Dimension Simulator ฮะ ก็ map The Hunt Anime เอ้ย Anime เอ้ย Anime Dimension Simulator นะฮะ เป็น map ที่ง่ายมากเลยนะฮะ คุณก็แค่เล่นให้ครบ สาม ตาหรือ สอง ตาเลยผมจำไม่ได้ฮะ เอาเป็นว่า map นี้ง่ายนะ map ต่อมาเป็น map เอ่อ งัดข้อนะฮะ ผมจำชื่อ map ไม่ได้ ก็ map นี้เนี่ยง่ายฮะ แต่ใช้เวลาไม่ต้องอธิบายเยอะ map ต่อมานะ โอ้โหโอ้อาร์เซนอลนะฮะ map นี้นี่บอกเลยว่า Event the Hunt เนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันก็ กลางๆแล้วกันนะ เพราะว่าในด่านที่เราต้องไปเล่นเนี่ย มันก็คือแบบว่าเป็นการ stealth นะ แบบมันก็ต้องย่องย่องๆไปแล้วอย่าให้บอดี้การ์ดเนี่ยจับเราได้นะ แล้วก็ยิงใส่เราปึ้ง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 นะฮะ แล้วก็ต้องมีหน้าที่ในการเหมือนลักลอบเข้าไปไปขโมย อาร์ พี จี นะฮะ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วตอนท้ายก็เจอเฮลิคอปเตอร์แล้วก็ยิงใส่ปังนะฮะแล้วก็ยิง อาร์ พี จี ยิงปุ่ม แล้วเราก็ได้แบชนั่นเองนะฮะ ก็ให้ความยากอยู่ที่กลางๆแล้วกันนะฮะ map ต่อมาฮะ All Star Tower Defense นะฮะ อืม เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันง่ายเกิน map ต่อมานี่ผม เอ่อ เอ่อ มันชื่อ map ว่าอะไรนะ Astro เอ่อ Nice
Astro Renaissance.
แอสโตรเรเนซอง
Astro Renaissance อ่ะช่างเถอะ map นี้นะฮะ ก็ง่ายฮะ ก็ง่ายแต่ต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะ ใช้ใช้เวลาไม่ไม่นานมากแต่เอาเป็นว่ากลางๆแล้วกันนะ map ต่อมานะเป็น map ที่เอ่อง่ายนะฮะ map นี้ค่อนข้างง่าย ผมจำชื่อ map ไม่ได้นะ ผมขอโทษ อ่า map นี้ถ้าจำไม่ผิดอ่าความทรงจำผมไม่ค่อยมีกับ map นี้เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ผมจำได้คร่าวๆว่ามันง่าย Bed Wars เนี่ย Bed Wars ถ้าเกิดคุณไปเจอทีมดีๆ เนี่ย ที่แบบว่าเขาเล่นโหดอ่ะ คุณก็อาจจะ ผมว่าอาจจะให้อยู่ระดับง่ายนะ เออง่ายแต่ใช้เวลา แต่พอดีว่าบังเอิญเนี่ยมันต้องสุ่มว่าคุณจะได้ทีมดีๆ หรือไม่ได้หรือไม่ดี แล้วแล้วคือคุณต้องเก็บไข่ อ่า เก็บไข่ ผมไม่รู้ว่าต้องเก็บไข่เท่าไหร่นะ คือผมเล่นไปเรื่อยๆแล้วอยู่ดีก็ได้แบชอะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่ามันง่ายแต่ใช้เวลานะฮะ เอ่อ map ต่อมานะฮะ เอ่อ map นี้น่าจะเป็น map Berry Avenue อาร์ พี หรือเปล่า map นี้ก็ง่ายฮะต่อไป Big Paintball นะ Big Paintball ก็คือเราต้องยิงศัตรูให้ครบ ห้าสิบ นะ ก็แค่ ห้าสิบ ง่ายแต่ใช้เวลาแค่นั้นแหละ ต่อมานะฮะ ชื่อ map มันชื่อว่า Bike of Hell นะ ถ้าจะไม่ผิด ก็คือขี่จักรยาน ก็ง่ายแต่ใช้เวลา map ต่อมานะฮะ เบสบอลตกใจหมดนึกว่าเดดบอล เบสบอลเนี่ย เบสบอล quest มันค่อนข้างที่จะอยู่ในระดับกลางๆนะ ถ้าคุณเป็นเอ่อผู้เล่นใหม่เนี่ย มันจะยากสำหรับคุณมาก เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีแต่คนโหดๆ ผู้เล่นใหม่นี่คือร้องไห้อะบอกเลย หรือผมจะเอาไปย้ายอยู่ยากสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ก็ยากสำหรับผู้เล่นใหม่ ต่อไป Break In สอง โอเคไว้นี้เลย Blue Heaven Blue Heaven ก็คือเก็บไข่ไปนี่ ต่อไป Car Catcher สอง กลางๆนะฮะ เพราะว่ามันจะเป็น quest ที่แบบว่าสำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ถ้าเป็นผู้เล่นเก่าเนี่ยก็น่าจะชิวๆอยู่นะฮะ map ต่อมาผมจำชื่อ map ไม่ได้แต่มันอยู่ง่ายแต่ใช้เวลาฮะ โอเค map ต่อมานะ Carry a Friend นี่แนะนำว่าให้เล่นกับเพื่อน ไม่งั้นก็หาคนที่น่าไว้ใจนะฮะ เอาเป็นว่ามันกลางๆแล้วกันนะฮะ map ต่อมานะ Catalog Avatar นี่ คือตอนที่ผมเข้าไปเล่นครั้งแรกอะผมตกใจ <laughs> นึกว่าเล่นผิด map มันจะแบ่งเป็นสี่ทีมนะถ้าจำไม่ผิด คุณก็ต้องหาทีมที่แบบว่าเป็น top top อันดับหนึ่ง ซึ่งเรารู้ไม่ได้ฮะว่าทีมไหนเป็นตัว top เราก็ต้องลุ้นอีกว่าทีมคุณอ่ะจะไปถึงอันดับหนึ่งไหม ถ้าทีมคุณถึงอันดับหนึ่งจนเวลาหมดเนี่ย เออคุณจะได้แบชนะ ซึ่งมันยาก เอางี้ดีกว่า มันยาก ต่อไป Cheat Tower Defense อันนี้ก็เหมือน Tower Defense ทั่วๆไปนะ เอาเป็นว่าง่าย ต่อไปขับ Roblox ขับ Roblox เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดก็คือเป็น puzzle แก้ puzzle เฉยๆฮะก็เอ่อง่ายฮะ Collect all pet อันนี้คุณต้องเก็บไข่ให้ครบ สามสิบ แบบนี้ก็ง่ายฮะ แต่ใช้เวลา แบบต่อมานะ Combat Warrior โอ้โห แบบนี้คือแบบที่สุดของความยากอะคือมันควรไปอยู่ไออันเนี้ยไม่งั้นก็อันเนี้ย แต่ว่าผมว่าจะให้อันนี้แล้วแต่ว่ามันมีเซิร์ฟไอ้ beginner อยู่ เพราะฉะนั้นผมว่าเอ่อประมาณนี้แล้วกันนะยังไม่ยากเกินนะ คือมันยากตรงที่ว่าคุณจะต้องไปฆ่าคนให้ครบ สองร้อยห้าสิบ สกอร์ ซึ่งถ้าเป็นผู้เล่นใหม่มันจะง่ายอยู่เพราะว่ามันจะลดลงเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ผู้เล่นเก่าเนี่ย อย่างผมเนี่ย สองร้อยห้าสิบ พอคุณได้ สองร้อยห้าสิบปุ๊บคุณต้องมาเล่น Obby ซึ่ง Obby Combat Warrior อย่างยากเลย map ต่อมาก็คือ เอ่อ ไอ้ map ที่มันเป็นเหมือนไอ้จิ๊กซอว์เออประมาณนั้นอะที่มันจะมีคำถามสองฝั่งแล้วก็แบบไอ้ให้เลือกคำตอบที่ถูก ถ้าเลือกคำตอบผิดคุณตายแบบนี้ก็กลางๆแล้วกันนะฮะ ถ้าคุณไม่รู้เรื่องประวัติศาสตร์ Roblox เนี่ย เช่นแบบว่าชื่อเดิมของ Roblox ชื่อว่าอะไร Roblox ถูกปล่อยครั้งแรกเมื่อปีไหน หรือเจสอ่าถูกลบเมื่อปีไหนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเอ่อเอาเป็นว่ามันเป็นเกี่ยวกับคำถามประวัติศาสตร์ Roblox นะฮะ map ต่อมานะฮะ Dead Ball นะ Dead Ball คุณจะต้องไปสู้กับบอส ซึ่งบอสเนี่ย มันคือ Dead Walker ตัวเริ่ม ถ้าสมมุติว่าคุณมีประสบการณ์จากเบสบอลเนี่ย คุณเล่น map Dead Ball ได้สบายเลยฮะ มันก็แค่สู้กับบอสเฉยๆฮะ ผมจะให้อยู่ระดับประมาณกลางๆแล้วกันนะฮะ มันไม่ได้ยากสำหรับผู้เล่นใหม่นะ map Door นี่โอ้โห map Door เนี่ย ซึ่งเราจะได้ทำการไปประตูหลังของโรงแรมนี้นะฮะ ซึ่งประตูหลังเนี่ย มันมีอยู่ Entity อยู่ สี่ ตัวนะฮะ คือตัวแรกคือรัดสีเขียว ตัวที่สองรัดตัวสีชมพู ตัวที่สาม Shadow Look at Me ตัวที่สี่อ่าหน้าแดง ซึ่งวิธีการรับมือของทั้ง สี่ ตัวนี้นะฮะ ตัวแรกกับตัวที่สองเนี่ยเหมือนกันนะ ก็คืออยู่ในตู้เฉยๆฮะไม่มีอะไร basic ที่สุดแล้ว ตัวที่ สาม คืออย่ามองหน้ามันนะฮะ ตัวที่ สี่ ก็คืออย่าให้เวลาหมดจบ พอคุณรู้วิธีรับมือทั้งหมดแล้วฮะ ให้คุณทำการเดินไปถึงประตูที่ศูนย์นะ พอถึงประตูที่ศูนย์ปุ๊บ คุณก็จะได้บัชกันเลยนะฮะ เอาว่าผมให้อยู่ระดับกลางๆแล้วกันนะฮะประมาณฮะ Dragon Adventure นะ ก็คือเก็บไข่เฉยๆก็ง่ายแต่ใช้เวลานะ map นี้ผมจำไม่ได้ง่าย ต่อไป Dice World นะฮะ Dice World นี่ เหมือนจะให้เก็บชิ้นส่วนแล้วก็เอามา craft เป็นรถง่ายแต่ใช้เวลา ได้ Empire คืออันนี้ก็แค่เหมือนแข่งรถเฉยๆ ประมาณ สาม รอบมั้ง ง่ายแต่ใช้เวลา Dungeon Quest ก็ง่ายแต่ใช้เวลา Elemental Power Tycoon เนี่ย ง่ายแต่ใช้เวลาเพราะว่ามันจะต้องให้ tycoon ของคุณนะ ตรงมันจะมีหลอดบอกอยู่นะฮะ ว่าคุณทำไอเคลียร์ tycoon ไปถึงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ ให้ตรงนั้นมันเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ เพื่อเป็นการเคลียร์ tycoon นะฮะ อย่างที่สองนะ คุณจะต้องตีบอสนะ มันจะมีเขียนไว้อยู่ว่ามันจะเกิดทุกๆสิบนาทีนะฮะ อย่างที่สามก็คือเก็บไข่เฉยๆฮะ ไข่อยู่ใน map นั้นเลยฮะ ก็ลองหาดูนะฮะ map ต่อมานะฮะ Emergency Hamburg ก็ map นี้วิธีการได้แบบ The Hunt ก็คือเหมือนว่าเราจะต้องขับรถไปสมัครงานเป็นเอ่อรถบรรทุกอะไรสักอย่างเนี่ยที่บรรทุกของไปส่งนะฮะ ก็ quest มีแค่นั้นจริงๆฮะ ก็เอาเป็นว่ามันง่ายแต่ใช้เวลา map นี้ก็เหมือนกันนะ เก็บเหรียญเฉยๆอันนี้เก็บเหรียญจำชื่อ map ไม่ได้ อันนี้ก็จำชื่อ map ไม่ได้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่า มันง่าย map ต่อมานี่เอาเอาออกไปจากชีวิตผมฮะ map นี้ชื่อว่า Football Fusion สองนะ เป็น map ที่ยากไปอยู่บนนู้นไป map ต่อมานะฮะ ฟุตเบนันกานี่ โอ้โห มาอยู่ตรงนี้เลยฮะ คือมันยากสำหรับผู้เล่นใหม่จริงๆนะ เพราะว่า quest ของมันก็คือเราจะต้องฆ่าสองคนนะฮะ คือฟังดูเหมือนง่ายใช่ไหมแต่จริงๆมันยากนะ คือผู้เล่นใหม่เนี่ย เริ่มมาเนี่ย คือต้องสุ่มผลปีศาจก่อนใช่ไหมอ่าสุ่มปุ๊บ คือถ้าดวงคุณไม่ดีอ่ะคุณจะได้ผลเกลือผล common และคือผู้เล่นใหม่ใช้ผล common แล้วจะสู้ยังไง ถ้าดวงคุณไม่ดีคุณก็ได้ผล common ถ้าดวงคุณดีคุณอาจจะได้ผล rare ผล legend ผล mythic ถ้าคุณมีผลดีๆเนี่ย พอ พี วี พี ได้เนี่ยคุณก็น่าจะทำ quest The Hunt ได้ แต่บังเอิญเนี่ย มันมีผู้เล่นเก่าด้วย ซึ่งผู้เล่นเก่าเนี่ยจะมีเลือดเยอะผลปีศาจโหด มีโซลุ ซึ่งบอกเลยว่าสู้ไม่ไหวฮะ อ่าคำแนะนำของผมก็คือหาเพื่อนมาเล่นด้วย ใช่ หาเพื่อนมาเล่นด้วย แล้วก็ฆ่าเพื่อน ผมลองดูแล้วมันได้ฮะ ก็ฆ่าคนไหนที่ไม่มีเพื่อนก็สู้ๆนะ มาฮะ Funky Friday เอาเป็นว่ากลางๆแล้วกันนะฮะ ไปอยู่ตรงนี้ ก็ Funky Friday ผมขอพูดเลยครับว่า map นี้คือมันก็ไม่ได้ยากนะของ The Hunt นะ ซึ่งเพราะว่าเพลง The Hunt เนี่ยที่เขาให้มา มันมีอยู่ ห้า เพลงนะ ซึ่งเราต้องเล่นทั้ง ห้า เพลง คุณจะเล่นแบบโซโล่หรือคุณจะไปสู้กับคนอื่นก็ได้นะฮะ ก็แล้วแต่ฮะว่าคุณจะเล่นแบบไหนนะ ก็ขอแค่ว่าคุณต้องเล่นเพลงนั้นเฉยๆฮะ ไม่จำเป็นว่าจะ เอ่อแบบห้ามพลาดกี่ครั้ง เออต้องได้สกอร์เท่าไหร่ อันนี้ไม่ไม่เหมือน อาร์ บี Battle นะฮะ ก็เอาเป็นว่า map นี้ก็ถือว่าง่าย แต่ก็ไม่ได้ง่ายมาก ก็กลางๆอะฮะ ก็คนที่ไม่เคยเล่น map Friday Night Funkin' มาก่อนเนี่ย เอ่อ หรือไม่เคยรู้จักมาก่อนก็สู้ๆนะครับ Greenville ง่ายแต่ใช้เวลาแล้วกันนะฮะ map นี้อ่าง่ายแต่ใช้เวลาเหมือนกัน คุณจะต้องฆ่าคนอ่าแล้วมันจะมีของ drop เป็นแบบอาวุธ Roblox ในสมัยก่อน เช่น Gravity Cool Sword Bomb Travel อ่าแล้วก็ Baller สำหรับ map นี้ก็ถือว่าง่าย แต่ว่าก็ใช้เวลานานพอสมควรนะฮะ ซึ่ง map นี้ผมเคยเล่นอยู่เมื่อนานมาแล้วนะฮะ แต่ว่าเล่นแก้เบื่อเฉยๆนะ แล้วสักพักหนึ่งผมก็เอ่อไปเล่นบัวไคต่อนะฮะ ต่อมานะฮะ Legend of Speed เนี่ย โอ้โห อันนี้ง่ายมากเลยนะไปอยู่นี่เลยแบบต่อมานะ อันนี้ก็ง่ายเหมือนกัน Light to Peer อันนี้ง่ายแต่ใช้เวลาเพราะมันกว่าคุณจะไอหมุนตู้เซฟแล้วเปิดได้ มันต้องรอประมาณ หกสิบ วินาทีอ่ะ มันใช้เวลา ต่อไป Lumber Tycoon นะ อันนี้ง่าย ต่อไปอันนี้เคียวกุดหันต้นไม้ อ่า แบบนี้ผมให้อยู่นี้แล้วกันนะ อันนี้ อันที่ map อะไร Hide and Seek ง่ายแต่ใช้เวลาเหมือนกันนะฮะ คือคุณต้องชนะสองตา map นี้ Tycoon จำได้ อันนี้ง่ายแต่ใช้เวลาเพราะมันเป็นแบบ Tycoon Meteorite ง่าย map นี้ทหาร เอ่อ ง่ายแต่ใช้เวลาเพราะเป็นเก็บเงินจนซื้อรถได้อะแล้วคุณก็ต้องขี่เก็บกล่องตามจุดต่างๆอะที่มันเกิดอะแค่นั้นจริงต่อไป Muscle Legend ยกน้ำหนักเฉยๆ อันนี้มังกรง่ายแต่ใช้เวลาแล้วกัน Hello Kitty มันจะอารมณ์คล้ายๆแบบ My Restaurant Tycoon อะเอ้ยไม่ใช่ My Restaurant ไม่ไม่ใช่ My Restaurant Tycoon นะ มันชื่อว่า My Restaurant เฉยๆนะฮะ คือ เอ่อ ผมจำผิดอ่ะ มันจะคล้ายกัน อ้าวมันอยู่ติดกันเลยด้วยนะ อันนี้ก็เหมือนกันง่ายแต่ใช้เวลา คือคุณต้องเสิร์ฟให้ครบหนึ่งร้อยคนอ่ะ เหมือนกับแบบเนี้ย เหมือนกันเป๊ะนะฮะ เหมือนกัน Natural Disaster โอ้มาอยู่นี่ไหม map ต่อมา Need More Friends ง่ายแต่ใช้เวลา มันเป็น คือมันก็แค่เก็บคริสตัลปุ๊บ แล้วคุณก็เปิดประตู portal เข้าไป แล้วก็ไปเล่น obby แล้วก็หารหัส แล้วก็ใส่แล้วปุ๊บ เราก็ได้จบพิจารเจนง่าย obby ปัดยูไบอันนี้ อันนี้กลางๆนะ แบบต่อมา Pet Simulator X เอ่อ ยากสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ต่อไปนะครับ Piggy กลางๆ เอาไปอยู่ใกล้ๆ werewolf เอ้ย ใกล้ map door ต่อไป Please Donate นะ ง่ายแต่ใช้เวลา Project Smash คือมันยาก อะ อย่างนี้ดีกว่า ยาก เหตุผลก็เพราะว่า อ่า map เนี่ย มันจะต้องแย่งกันเก็บไข่นะ ซึ่งไข่มันจะ spawn ขึ้นมาเป็นไข่นินจา ซึ่งเราจะต้องไปเก็บนะ ซึ่งมันเก็บได้แค่คนเดียวนะครับ อือหือ บอกเลยว่ายากนะฮะ ถ้าคุณจะเอามาแบบ The Hunt เนี่ย คือคุณต้องทำใจอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามันเก็บได้แค่คนเดียว ต่อมาฮะแบบดึงดาบ อ่า กลางๆแล้วกันนะ มันใช้เวลาแบบ นานอ่ะ ต่อไป อาร์ บี Battle ก็กลางๆแล้วกันนะ More Life is Roblox และ Chef City อาร์ พี อืมง่ายแต่ต่อมา Restaurant Tycoon สอง ง่ายแต่ใช้เวลาไปอยู่ใกล้ๆกัน แบบนี้จำไม่ได้เดาว่าง่ายแต่ใช้เวลาจำได้คร่าวๆ แบบนี้ก็เหมือนกัน Murder versus Sheriff Murder versus Sheriff นะ ก็กลางๆแล้วกันนะ Shindo Life อันนี้ อันนี้ง่ายแต่ใช้เวลาคือคุณแค่เก็บไข่เฉยๆผู้เล่นใหม่ก็เล่นได้ Slap Battle กลางๆแล้วกัน อาอยู่ประมาณแถวๆอาร์เซนอลกับพิกกี้ Slap Battle มันยากตรงที่ว่าอ่ามันเกี่ยวกับ quest นะ ซึ่ง quest เนี่ย คือมันจะให้เราเลือกสาม quest นะ ว่าจะเอา quest ไหนแต่ส่วนใหญ่เขาจะเลือกหาสมบัติกันนะ เพราะว่ามันง่าย ก็ quest นี่ก็คือให้เราไปหาถุงมือที่มันสามารถขุดได้ พอคุณได้ถุงมือที่ขุดได้ปุ๊บเนี่ย คุณก็ไปหาที่มันมีเครื่องหมาย X นะ มันจะเป็นเครื่องหมาย X สีแดงๆ คุณขุดตรงนั้นแล้วก็ขุดหาไปเรื่อยจนกว่าจะเจอกล่องสมบัติอะแล้วคุณก็จะได้แบบนะ แต่ว่าอุปสรรคก็คือผู้เล่นบางคนเนี่ยมันไม่ได้มาหาสมบัตินะฮะ มันจะอาจจะมาตีคุณนะ จนตก map ได้นะ คุณก็ต้องระวังเรื่องผู้เล่นคนอื่นด้วยนะ ก็นั่นแหละฮะ ต่อไปนะฮะ map นี้ง่ายแต่ใช้เวลานะ ใช้เวลาจริงๆ เพราะว่าคุณต้อง เอ เอฟ เค สิบห้า นาที แบบนี้เอาว่าง่ายแต่ใช้เวลานะ คือคุณต้อง เอ เอฟ เค คุณจะ เอ เอฟ เค หรือคุณจะเล่นก็ได้แล้วแต่คุณ map ต่อมานะฮะ <laughs> Sonic Speed Simulator นะฮะ ง่ายแต่ใช้เวลานะ map ต่อมานะ map SpongeBob ก็ map นี้ง่ายแต่ใช้เวลานะเหมือนเดิม อ่า Spray Paint ก็ Spray Paint ก็ถือว่าง่ายนะฮะ ก็นั่นแหละ Survive the Killer เอ่อจะว่าผมให้กลางๆดีกว่านะฮะ ต่อไป Strongman Simulator นะก็ กลางๆแล้วกันนะ ต่อไป Survival อ่า ง่ายก็ง่ายฮะ ต่อไป Sword Bird สาม ง่ายแต่ใช้เวลาแล้วกันนะ ต่อไป Tower Defense Simulator นะ มันง่าย แต่ใช้เวลาก็ไม่เชิงเอาเป็นว่าง่ายแล้วกันมันต่อมาฮะ The Floor is Lava ง่าย The Mimic กลางๆแล้วกัน The Mimic มันจะให้เก็บไข่แล้วมันจะมี monster ตัวหนึ่งเป็นกระแตวตัวใหญ่ๆ ที่มันอยู่ในหน้าปกอ่ะ นั่นแหละ ตัวนั้นเลย มันจะไล่ล่าเรา ซึ่งตัวมันอ่ะ วิ่งเร็วกว่าผู้เล่นอีก กลางๆฮะ ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปนั่นจะมาฮะ Storm Gate Battlegrounds เอาไปอยู่กลางๆนั่นจะมาฮะ Roblox Drama กลางๆนั่นจะมาฮะ Treasure Hunt แบบนี้ เอาไปอยู่ตรงนี้ คือมันยากสำหรับผู้เล่นใหม่ คือผมไม่เคยเล่นแบบนี้ ซึ่งมันใช้เวลานานมากกว่าผมจะฟาร์มได้ แบบโอ้โห อย่างนานนะเออ map ต่อมา Tsunami Game ง่าย Pirate Tower Defense กลางๆ โอเค map ต่อมานะ map เลี้ยงเด็ก อันนี้ง่าย map ต่อมา Ultimate Football อันนี้ อ่า ง่ายแต่ใช้เวลา ต่อไป Undead Defense Tycoon ง่ายแต่ใช้เวลา คุณต้องยิงซอมบี้ที่เป็นหัวไข่อะเก็บให้ครบร้อยห้าสิบนะ ง่ายต่อไป map War Tycoon มั้ง ถ้าจะไม่ผิด อันนี้ อ่า ผมให้กลางๆแล้วกัน อ่า map ต่อมานะครับ War Machine อ่า map นี้นะฮะง่ายแต่ใช้เวลา map ต่อมา Warrior Cat ง่าย map ต่อมานะ อย่าพูดถึงมัน เอาไป map นี้ผมจำชื่อ map ไม่ได้แต่เอาเป็นว่าง่าย map นี้ก็ผมยังไม่ได้เล่น แต่เพื่อนผมบอกว่าง่ายอ่ะก็ก็ง่าย map นี้ World Zero ง่ายแต่ใช้เวลา ก็จบไปแล้วฮะกับการจัด tier list Roblox The Hunt map ที่เอาแบบยากที่สุดจะไปถึงง่ายที่สุดนะครับ ก็ถ้าใครอยากให้ผมจัด tier list map อะไร เอ่อ เอ่อเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมอาจจะไปทำต่อ ซึ่งน่าจะใช้เวลานานเลย ก็คลิปนี้มีเพียงเท่านี้แหละฮะ บ๊ายบาย
ระหว่างฮูเต่ากับฟูรินะพี่เลือกอะไรครับ ฮูเต่ากับฟูรินะเหรอพี่เลือก ฮิวจาครับ